All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
กลับมาพบกันในช่วงของรถดีรถเด่นอีกครั้งแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ รถมือสองคุณภาพดี ไว้ใจได้ ไม่ต้องดูครับ ชอบก็ซื้อ เพราะทุกคันมีรับประกัน ทุกคันผ่านการตรวจผ่านการคัดเลือกคัดกรองมาเป็นอย่างดีครับ วันนี้ครับเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่อยู่กับงาน Fast Auto Show Thailand มาโดยตลอดเหมือนกันนะครับสำหรับ CarDeeSureOK ครับ CarDeeSureOK เนี่ยอยู่ที่ถนนพัฒนาการสวนหลวงครับ ซอยพัฒนาการ ยี่สิบเก้า นะครับ ทางคุณวูดดี้ที่เป็นผู้บริหาร CarDeeSureOK บอกว่าวันนี้คัดรถมาเลย จริงๆมีเยอะแต่เอาแบบเด็ดๆ ไฮไลท์ไฮไลท์ ห้า คัน มาให้กับทางแฟนรายการแล้วก็แฟนๆของงาน Fast Auto Show Thailand ได้ดูกันครับ คันแรกนะครับ คันนี้เป็น Toyota ครับ Fortuner สองจุดแปด วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ปี สองพันสิบแปด ดูซะ นี่สวยงามนะครับ นี่ถ่ายมาให้ดูเลย นี่ยังเป็น แต่เป็นเครื่องใหม่แล้วนะฮะ เครื่อง สองจุดแปด ความสนุกของ Fortuner สำหรับผมนะ คือเป็นรถที่มีโหมดการขับ มี Eco Mode มี Power Mode เพราะฉะนั้นน่ะคอนเซปต์จริงๆเนี่ยผมว่าแรง แรงจริงๆนะครับเน้นแบบขับแบบแรงๆลุยๆตามสไตล์เลยคันนี้เนี่ย ราคาตั้งอยู่ล้านหนึ่งครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับวิ่งมา ห้าหมื่นห้าพัน กิโล เอ บี เอส Airbag นะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับ central lock เบาะหนังพวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบๆเลยผมให้ดูภายในหน่อยนี่แจ่มๆเลย สนใจอยากจะได้ก็ติดต่อไปได้ที่ CarDeeSureOK นะครับถนนพัฒนาการติดต่อพี่วดีก็ได้หรือเหมือนเดิม ติดต่อมาที่เราก็ได้นะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี่แหละนะครับสัปดาห์ที่แล้วมี ทาง เอ็น บี พี สัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็มีคนอยากได้รถของ เอ ที Car Sale นะครับหรือในสัปดาห์ก่อนก่อนที่ออกออกไปไม่ว่าจะเป็นทางผู้ประกอบการรายอื่นๆอยากได้รถของใครก็บอกมาได้นะครับ ถ้าเผื่อไปดูทาง YouTube ไปดูย้อนหลังแล้วเห็นสนใจมันผิดมันจะมีอย่างเดียวครับคือติดต่อไปปุ๊บผมปรากฏว่ารถเนี่ยมันขายไปแล้วอันนี้ก็อดเท่านั้นเองแต่ก็ฝากไว้ได้นะครับอยากได้รถประเภทไหนเงื่อนไขเป็นยังไงและให้เราติดต่อเป็นคนกลางให้นะครับ ถัดมาคันนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด ครับป้ายแดงก็ล้านสี่ นะครับล้านสี่ห้าห้า ตอนนี้รถมือสองคันนี้ขายอยู่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็สีดำสวยงามครับผมชอบ CarDeeSureOK นี่เก็บรถเนี้ยบจริงๆนะครับเงื่อนไขของรถมือสองเนี่ยมันไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงแต่ดูว่าคัดสภาพมาดีแล้วก็เก็บงานมาดีนี่ขนาดอยู่ในรูปนะฮะจะเห็นว่าเบาะหนังนี่มีสภาพการใช้งานมานะครับแต่ว่าก็มีการเก็บทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับถ่ายเลขไมล์มายืนยันครับว่ารถคันนี้วิ่งใช้งานไป สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรจริงๆนะครับแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆนะครับจะเป็นด้านท้ายของรถนะครับเนี่ยคิ้วโครมงโครเมียมต่างๆก็ยังดูสวยงามนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าพอเป็นรถปีใหม่ๆเนี่ยรถอายุไม่ถึงสามปีนะครับก็ยังสวยๆอยู่เลยแน่นอนเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เพราะนั้นมีปลายท่อเสียออกข้างเดียว นะครับก็ ติดต่อไปได้นะครับที่ CarDeeSureOK ในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือติดต่อผ่านทางเราให้ทางเราเป็นคนประสานงานให้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ถูกใจครับต้องคันนี้ครับ Accord สองจุดสี่ อี แอล Navigator ครับแต่คันนี้ปีเก่ากว่าหน่อยคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เก่ากว่าปีหนึ่งนะครับ หลายคนสงสัย แล้วเก่ากว่าแล้วทำไมราคาไล่ๆกันเลยคันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าคันเมื่อกี้ สามหมื่น บาท นะคือเพราะเขาเป็นรถปีเก่ากว่าแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยคือออปชั่นเขาเยอะกว่าครับเขาเป็นรุ่น Navigator ไงครับเป็นรุ่นมีระบบนำทางแล้วดูเลขไมล์ของเขาสิครับรถปีเก่าก็จริงแต่เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน เก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโล คันเมื่อกี้ เลขไมล์เยอะกว่า นี่ผมย้อนไปให้ดูนะครับ คันสีดำเนี่ย ลองดูสิเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน นะ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือความต่าง แต่ก็เนื่องจากรถรถปีเก่า เพราะฉะนั้นราคาก็จะต่ำกว่านิดนึงประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ก็เรียกว่าเลือกได้ ใครจะเอา ตัว สองจุดสี่ ใครจะเอาตัว สองจุดศูนย์ ไปเลือกกันเอาเลยนะครับ เนี่ยสภาพสวยๆ คันนี้สีบรอนซ์นะครับ ถัดมาครับ Mitsubishi Pajero Sport ครับ สองจุดสี่ จี ที คันนี้เป็น four wheel drive นะครับ พอ สองจุดสี่ จี ที four wheel drive ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ข้อดีคืออะไร ข้อดีของรถตัวนี้เลยคือมีระบบขับเคลื่อนที่ดีครับ นะครับ มีระบบขับเคลื่อนที่ดีคือ เอส เอส ดับเบิลยู ดี ทู ครับ Super Select four wheel drive ทู ครับ Super Select four wheel drive ทู เนี่ยในรถปกติทั่วๆไปรถกระบะหรือรถตรวจการประเภทนี้เขาจะมีขับเคลื่อนสองล้อ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล แต่ของ Mitsubishi Pajero Sport ที่มีชุดขับเคลื่อนที่เป็น Super Select four wheel drive ทู เนี่ย มันจะมี สี่ สี่ อันให้เลือกครับ คือ สอง เอช สี่ เอช แอล ซี สี่ แอล แอล ซี แล้วก็ สี่ เอช ครับ ผมเก็บ สี่ เอช ไว้สุดท้ายเพราะอะไร ชื่อมันไม่เหมือนชาวบ้าน สอง เอช เนี่ยก็เหมือนชาวบ้านเขา สี่ เอช แอล ซี ก็คือ สี่ เอช ของคนอื่นน่ะ สี่ แอล แอล ซี ก็คือ สี่ แอล ของคนอื่น แต่ที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ดันชื่อเหมือนก็คือ สี่ เอช สี่ เอช นี่คือระบบ All Wheel Control ครับ All Wheel Control ทำงานยังไง ขับเคลื่อนพร้อมกันทั้งสี่ล้อกระจายน้ำหนักไปครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการขับขี่ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นถนน กระจายน้ำหนักได้ตั้งแต่ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หลัง หกสิบ หน้า สี่สิบ หลังเหลือ ห้าสิบห้า หน้า สี่สิบห้า ได้จนกระทั่ง ห้าสิบ ห้าสิบ balance ได้ทั้งสี่ล้อ นี่คือ All Wheel Control ครับ แต่อยู่ใน Pajero Sport เขาเรียก สี่ เอช นะครับ เพราะนั้นคันนี้น่าสนใจ ราคาถูกลงไปจากป้ายแดงประมาณเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด วิ่งใช้งานมาไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบสไตล์ขับเคลื่อนสี่ล้อ และอยากได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแจ๋วๆไว้ใช้งาน คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นะครับ คันสุดท้ายครับของ CarDeeSureOK รถต้องบอกว่าใช้งานในเมืองนะ มาอีกคันครับ Honda City V Plus ครับ คันนี้ก็ปี สองพันสิบแปด ป้ายแดงก็ หกเก้าเก้า ตอนนี้อยู่ราคา สี่หกเก้า นะครับ ถูกลงมาประมาณ สองแสน กว่าบาท ก็ตามสภาพการใช้งานครับ ดูเลขไมล์หน่อยสิ นี่ สามหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถ สาม ปี โดยเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นกิโล ค่าเฉลี่ยของรถปกติทั่วไปวิ่งปีละ สองหมื่น กิโลนะฮะ คันนี้ถือว่าวิ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยไมล์น้อยนะครับ สภาพสวยงามก็เลือกได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะอยากได้รถแบบไหนนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ ผู้ประกอบการที่เรานำเสนอแบบนี้ติดต่อผู้ประกอบการโดยตรงนะครับหรือติดต่อผ่านเราให้เราเป็นตัวกลางประสานงานให้ก็ได้นะครับอยากจะได้รถแบบไหนก็ส่งข้อความมาบางทีเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับเรื่องรับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะตกหล่นไป ง่ายที่สุดเลยคือส่งข้อความมาบอกครับเอาชื่อของคุณเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับและรถที่คุณสนใจเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปให้แน่นอน